หากเราได้รับยาสลบหรือตายขณะนอนหลับ ทำให้ไม่มีสติในลมหายใจสุดท้ายจะทำให้เราไปภพภูมิไหน ก็อยู่ที่ความเคยชินไง ก่อนนอนพระศาสดาจึงบอกให้เธอตั้งจิตว่าจิตเราจะไม่ไหลไปกับอกุศลทั้งหลาย เราก็ตั้งจิตว่า จิตเราจะไม่คิดอกุศลก็เหมือนโยมนั่งสมาธิเราจะตั้งจิตเราจะไม่คิดอกุศลเราจะรู้ลมหายใจเข้าออก ก่อนจะหลับเราก็ตั้งจิตอย่างนี้ มันก็มีความรู้ตัวเพราะกายนี่ไม่ใช่เรากายหลับแต่จริงๆแล้วสภาพธรรมของสัตตานังเนี่ยไม่ได้หลับด้วย มันรู้อยู่ตลอด เพราะเราเนี่ยยังฝังอยู่ว่าฉันเป็นเราเราหลับเราไม่รู้เรื่องนะ เรารู้ตลอดเลย กายหลับแต่จิตรู้จิตไปตลอด จิตก็ไม่รู้อะไรแต่มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่รู้จิตอีกที เนี่ยมันหลงหลายชั้นไง ดังนั้นปุถุชนเนี่ยที่ไม่เคยฟังคำตถาคตไม่มีทางรู้เลยพระเจ้าบอกไม่มีทาง คุณไม่เคยฟังคำตถาคตเนี่ยพุทธวจนะเนี่ยคุณไม่มีทางรู้เลยว่าจิตไม่ใช่ของเธอกายไม่ใช่ของเธอ สิ่งเหล่านี้จะไม่อยู่ในหัวเราเลย เราจะไม่มีองค์ความรู้พวกนี้ ดังนั้นภพภูมิที่ไปก็ไปตามตัณหาความอยาก ตัณหาเป็นตัวพาไป เหมือนเรานั่งสมาธิตัณหาก็พาไปเดี๋ยวก็หลุดไปคิดนั่นดึงกลับมาหลุดไปคิดนั่นดึงกลับมา มันก็ไปไปทำไมนอนหลับก็เหมือนกันตายก็เหมือนกัน แต่พอโยมฝึกไปเรื่อยๆจิตโยมไม่ค่อยคิดไปเรื่องอกุศลมันเริ่มน้อยลง แถมจิตจะหลุดไปคิดก็น้อยลง มันเริ่มขี้เกียจคิด เพราะมันเห็นไม่เที่ยงคิดไปก็เท่านั้น อยู่กับลมหายใจดีกว่ามันก็จะอยู่กับลมนานขึ้นนานขึ้น นานๆคิดทีนานๆสุขทีทุกข์ที สุขทุกข์มันจะน้อยลงน้อยลงเกิดมาแล้วเดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวก็ดับ มันจะดับเร็ว คนที่ฝึกปฏิบัติก็แทบไม่มีทุกข์อะไรก็อยู่เฉยๆพระศาสดาบอกพระสารีบุตรอยู่เพื่อรอปรินิพพาน รอกายมันพังแค่นั้นนะ จริงก็รู้หมดแล้วเข้าใจตรัสรู้แล้ว อยู่เพื่อรอปรินิพพาน นั้นเราทำจิตให้หลุดพ้นให้ได้ นี่อย่าลืมว่าจิตไม่ใช่ของเรา ถอนอุปทานในจิตซะ